ก็ได้ทีละเล็กละน้อยไปล่ะ
เอาโทรศัพท์บ่ได้ เอาภาระจังอันนี้ก็บ่ได้
คันถามว่าเธอมาเฮ็ดหยัง เธอมานั่งให้กำลังใจค่ะ มานั่งให้กำลังใจหญิงแม่ค่ะ บ่ได้มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้ค่ะ พาขี่มอเตอร์ไซค์มาซื่อๆพาขี่ซาเล้งมาซื่อจ้า เวียกงานการสร้างบ่ปานใดดอก เน้นมาพักผ่อนค่ะ เน้นมาพักผ่อนแล้วให้กำลังใจค่ะ
อืม สิค้อน
<laughs>
เอาว่าค้อนกู
เอา มาอิหยังยาย มันแดดร้อนจั่งซี้ข้อยไปเสียหญ้าตากแดดได้จั่งใด
เด้อ กำลังใจอีหยังกล้วยทอด
เจ้าก็สู้ต่อไปยาย ข้อยมาให้กำลังใจเดะนี่ สู้ๆเด้อค่ะคุณยาย สู้ๆเด้อค่ะ สู้ๆเด้อค่ะ ลมเย็นดีปานนี้ล่ะยาย มีแดดนิดหน่อยเจ้าก็เสียต่อไปล่ะ
นั่งแง่ซ้ายแง่ขวาอยู่หั่น ปล่อยกูอยู่
<laughs> เอายายจะสิดึกอั่น เหงาอ้อยใส่ข้อยติ อะดึกใส่ถอหาข้อยเจ็บ